กางไว้กางไว้ เอาล่ะครับ
คนจะรู้ว่าเป็นอิงฟ้าไหมเนี่ย
ฟ้าก๊อฟมีแว่นด้วย
มีแว่นที่ไปทั้งชาตามมือแล้วไปเองนี่เลยค่ะ
ไทยแลนด์ฟรีด้วยนะ
น้องมาส่งแล้วมาม่าอืดแล้ว
วันนี้ไม่มีเสียงเลยนะ
ยังแบบพี่สาวกำลังชอบช้ำ
เลือกเวทีนะ เลือกเวทีนะ
อะไรลูกเรา รักมาก เวที
เลือกเวทีนะ เลือกเวทีนะ
อย่าพูดเดี๋ยวร้อง
อย่าพูด